เลิศ เจ๊ ครับสวัสดีครับยามเย็นยามแรงๆที่บ้านเคนดงนาหว้านะครับ อำเภอนาหว้าจังหวัดนครพนมนะครับนี่ก็คือบรรยากาศหน้าร้านนะครับแดดแจ้งจางปาง สวัสดีครับคุณมาดามเมืองโพสวัสดีครับ สาวภูทรไอเคนไอเคนขอบคุณครับสาวภูทรครับเอฟยัง มาดามกรมสวัสดีจ้าไอเคนครับ คนรวยคนรวยไอเคนสวัสดีค่ะ ยายแลมสวัสดีครับยายแลม ขอบคุณครับยายแลมครับ นี่ก็คือบรรยากาศ ยามแรงๆ ขอทักทาย เพื่อนพ้องน้องพี่ทุกคนนะครับอยู่ดีมีแฮงกันอยู่บ่ครับผม สาวภูทรยายแลมยายแลม สวัสดีค่ะยายแลมเศรษฐีหมื่นล้านสวัสดีค่ะ มาดามกลมฝรั่งเศสให้หัวใจ เลิฟๆครับผมขอบคุณครับมาดามครับ คนรวย สวัสดีครับ สาวภูทร Channel สวัสดีทุกท่านจ้า ยายแลมให้หัวใจ กดกอดมาครับผมขอบคุณครับยายแลมครับ ทางขอนแก่นร้อนอยู่บ่ยายแลมครับที่นาว่าบ่ร้อนนะครับลมพัดตึ้งครับ เบื้องต้นกฐินครับลมพัดอยู่นี่ครับ
มันมันถึกหัวแล้วเนี่ย
สวัสดีครับน้องทิพย์น้องทิพย์ไอเคนสวัสดีค่ะขอบคุณครับน้องทิพย์ครับนี่คือบรรยากาศหน้าร้านเด้อน้องทิพย์ เห็นเป็นป้าย แล้วก็ฟังตรงขามนี่จะเป็นบ้านพัก บ้านเช่ารายเดือนรายวันนะครับ ถามมาหน้าวานี่บ่อึดหมองนอนครับ สปายเลสสวัสดีครับน้องวิวิทสวัสดีครับน้องวิทครับ ป้าจ๋าสวัสดีครับป้าจ๋าครับ ดาวนี่สาวดาวครับผมสวัสดีครับสาวดาวครับผม สาวดาวสวัสดีค่ะสวัสดีน้องทิพย์ครับ มาดามเมืองโพ ให้ถ้วยทองมา ขอบคุณครับ มาดามกลมป้าจ๋าดีจ้าขอบคุณป้าจ๋าครับผมขอบคุณยายแลม เอฟ ซี มาคุง น้องทิพย์ป้าจ๋าสวัสดีค่ะ มาดามกลมฝรั่งเศส ทักทายมาครับ ป้าจ๋าสวัสดีครับน้องอุ้มสวัสดีครับน้องอุ้มครับ น้องอุ้มสบายดีครับ น้องอุ้มสวัสดีค่ะไอ้เคน ป้าจ๋าน้องทิพย์ น้องอุ้มสวัสดีค่ะยายแลม ทักทายกันไปเด้อครับ ยายทิพย์คุณอุ้มสวัสดีค่ะ ป้าจ๋าทักทายมา น้องอุ้ม น้องอุ้มสวัสดีค่ะทักทายกันยามแลงครับ แดดกำลังแกงแซงครับ กูบ่าวขี่จักรยานผ่านไปบางอย่างนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับยามเย็นยามแรงๆครับผมพอดีว่างครับผมก็เลย อยากทักทายไอ้น้องจะข้าวจักสิบนาทีนี่นะครับผม ขอบคุณทุกการ สวัสดีครับน้องเปียครับ อยู่ดีมีแฮงครับผม น้องเปียสวัสดีรอบห้องค่ะ วิบวี่วิบวี่ให้หัวใจบวกบวกมานะครับ น้องทิพย์สวัสดีค่ะมาดามเมืองโพ น้องอุ้มอีสานพาเลาะสวัสดีค่ะทุกท่านนะครับ ตัวได้อ่านมาท่านกับยาวากันด้วยครับพอดีกำลังมึนอยู่ครับสวัสดีครับ ป้าจ๋าสวัสดีค่ะน้องเปีย น้องทิพย์สวัสดีค่ะพี่เปียสบายดีไหมคะ สวัสดีครับคุณหน่อยครับ อยู่ดีมีแฮงครับคุณหน่อย ที่นี่ร้อนนะครับที่นี่ไม่หนาว ป้าจ๋าสวัสดีค่ะน้องหน่อยครับป้าจ๋าทักทายเด้อ คุณหน่อยครับป้าจ๋าทักทาย คุณหน่อยชีวิตติดดินอินเยอรมนีฮ้อนบ่ให้หัวใจขอดขอดมาครับผม น้องอุ้มอีสานพาเลาะฮ้อนบ่ไอเคนขอบคุณครับน้องอุ้มครับ ถ้าอยังได้ร้านนี่บ่ฮ้อนครับน้องอุ้มถ้าข้างนอกนี่ สี่สิบสามครับองศา วันนี้เยอรมันอากาศดีค่ะ จักองศาครับคุณหน่อยกี่องศาครับ ขอบคุณพี่ชันณรงค์นะครับพี่ชันณรงค์แสงสุวรรณนะครับขอบคุณครับผม ที่เข้ามาให้กำลังใจเคนดงนาหว้าครับผมขอทักทายทุกๆคนเลยครับผม บ่าวยุทธบ่าวยุทธสวัสดีครับบ่าวยุทธ สบายดีบ่าวยุทธ บ่าวยุทธทักทายจ้า มาดามกรุงฝรั่งเศสบ่าวยุทธดีจ้า น้องอุ้มอีสานพาเลาะสวัสดีค่ะบ่าวยุทธ มาดามเมืองโพให้ ยกมือสู้ๆครับผมขอบคุณครับสู้ๆครับผมสู้ต่อไปนะครับ ป้าจ๋าบ่าวยุทธค่ะทักทายบ่าวยุทธเด้อ สิบเก้าองศากำลังดีเนาะคุณหน่อยครับ บ่ฮ้อนบ่หนาวแม่นบ่ครับ แต่ที่นครพนมสี่สิบสามครับมื้อนี้ครับ อุ้มอีสานพาเลาะสวัสดีค่ะมาดามกลม น้องอุ้มทักทาย เด้อครับคุณมาดามกลมฝรั่งเศสครับ เรายุทธชาแนลทักทายพี่อุ้มอีสานพาเลาะครับผม มายุทธชาแนลทักทายครับป้าจ๋า ครับสวัสดีครับมายุทธครับ อยู่ดีมีแห้งเนาะครับผมเป็นอย่างไรครับทั้งสปปอากาศเป็นอย่างไรครับ ฮ้อนคือกันอยู่บ่ครับ ป้าจ๋าให้หัวใจขอดคอดมาครับผมขอบคุณครับป้าจ๋าครับ มาดามกลมฝรั่งเศสให้หัวใจ เลิฟเลิฟครับผมขอบคุณครับมาดามกลมครับ สลองแล้วบ่ครับน้องอุ้มบ้าน บ้านหลังงาม งบประมาณ ห้าแสน สวัสดีครับสาววึงครับสาววึง Channel นะครับ สาววึงว่า แน่ใจนะว่าจะให้ตัดตัดอย่างน้อบ้านนี้ สบายดีสาววึง น้องอุ้มหัวเราะ ฮ่าฮ่าฮ่า อร่อยเป็นภาษาอย่างน้อผมอ่านบ่ออกเด้ออร่อยครับสบายดีอร่อย อร่อย สวัสดีค่ะนะครับ ตัดคุณ <laughs> ตัดผมโอ้ครับ สถานีตัดผมครับผมยินดีต้อนรับเด้อ ตัดได้ทุกทรงนะครับ น้องอุ้ม สาวเวิงสวัสดีทุกท่านสิบเก้าท่านค่ะขอบคุณครับขอบคุณครับสาวเวิงครับ ทักทายกันไปครับ สาวมึงสวัสดีอ้าวอร่อยครับผม อ้าวอร่อยบ่ครับผมอ่านถึงบ่ครับ น้องทิพย์สวัสดีทุกบ้านเด้อค่ะสวัสดีทุกๆคนนะครับนี่คือสกายแล็บนะครับผ่านหน้าร้านไปนะครับ สาวเวิงสวัสดีพี่ชีวิตติดดินนะครับ ป้าจ๋าพาสุข สวัสดีค่ะ สาวเวิงสวัสดียายทิพย์
หมาเก่งจริงๆ
<laughs> อะไร
อะไร
ชีวิตติดดินอินเยอรมนีครับคุณหน่อยทักทายสาวเวิงสวัสดีค่ะ สาวเวิงสวัสดีค่ะ มาดามกลม เศรษฐีหมื่นล้านสวัสดีค่ะสาวเวิง คนรวยสวัสดีค่ะยายทิพย์ เศรษฐีหมื่นล้านสวัสดีค่ะป้าจ๋า น้องอุ้มอีสานพาเลาะสวัสดีค่ะคุณหมื่นครับ <laughs> ทักทายกันไปครับ ครับสวัสดีครับแม่น้องครับแม่น้องเลนะครับสวัสดีไอ้เคนดงสวัสดีค่ะขอบคุณครับ คนรวย เศรษฐีหมื่นล้านคือว่าโทรศัพท์หาย <laughs> ก็หายดีครับผมกับ เพิ่งซื้อใหม่เครื่องหนึ่งครับใส่ทั้งเบิดสี่เครื่องครับ หาคำนวณบุกนะครับของผมนี่ครับแต่ว่าไอ้ตัวที่หายนี่ก็สำคัญอยู่เพราะว่า ข้อมูลหมู่พวก หรือว่าเกี่ยวกับ YouTube อยู่หันเบิดนะครับ ดีแต่ว่า ข้อมูลส่วนหนึ่งผมก็เอาไว้ในโน้ตบุ๊กนะครับมันจะเชื่อมเชื่อมต่อกันได้นะครับก็เลย ใครแน่ครับถ้าจั่งซั้นก็คือสิ เรียบร้อยครับ ขอบคุณครับ คนรวย ครับครับขอบคุณครับคุณหน่อยครับเดี๋ยวก็ลงแล้วล่ะครับนี่ครับ ครับโบกมือบ๊ายบายกันได้แล้วล่ะครับโบกมือกันบ๊ายบายเลยครับผมขอบคุณทุกกำลังใจ ครับยกมือไปโบกมือบ๊ายบายครับผมขอบคุณทุกแรงใจครับผม ขอบคุณทุกแรงใจถึงแม้จะไม่ได้เอ่ยนามนะครับผม ยกมือขึ้นบายบาย เป็นความหมายว่าอ้ายลาก่อน ลาก่อนลาก่อน ขอบคุณครับน้องเปียครับ <laughs> ครับผม มัดจำเบียร์ปีใหม่ที่โทรศัพท์ <laughs> แม่นเหรอครับผม ขอบคุณครับขอบคุณครับ ยกมือบ๊ายบายครับผม เดี๋ยวออกไปทักทายครับ ครับผมขอบคุณครับ ขอลงไลฟ์นะครับก่อนลงไลฟ์ดูบรรยากาศกำลังว่างครับตอนนี้ครับ ว่างพอดีครับ ขอรางวัลที่หนึ่งครับ ว่างจริงๆครับวันนี้ครับ ขอบคุณทุกทุกท่านเด้อครับผมขอบคุณหลายๆครับผม บายบายไปก่อนเด้อจะไปกินเฟออยู่ที่หลวงพระบางครับผมบายบายครับผม